ทำงานกะกลางคืนควรจะต้องทำยังไงถึงจะมีการนอนที่ดีนอนไม่ถึง7ชั่วโมงต่อวันมีผลเสียอะไรบ้างครับ
เสี่ยงต่อโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วยค่ะ
นอนมากกว่า9ชั่วโมงจะมีผลอะไรไหมครับ สวัสดีครับนี่คือรายการ SIKARIN Health Talk นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการนอนครับการนอนที่ใครๆก็นอนได้แต่ถ้าอยากจะนอนให้ดีนอนให้มีคุณภาพมันมีรายละเอียดที่ต้องรู้ครับ
สำหรับวัยผู้ใหญ่นะคะ ควรนอนหลับอย่างมีคุณภาพประมาณ 7-9 ชั่วโมงต่อวันค่ะ
นอนอย่างมีคุณภาพเนี่ยคืออะไรครับ
การนอนหลับอย่างมีคุณภาพเนี่ยคือการนอนที่ไม่มีโรคของการนอนหลับค่ะ อาทิเช่น นอนกรน ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ นอนไม่หลับ นอนละเมอ หรือว่านอนขากระตุก ซึ่งหากสงสัยว่ามีโรคของการนอนหลับ สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ก่อนได้ค่ะ
เรานอนไม่ถึง7ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันมีผลเสียอะไรบ้างครับคุณหมอ
มีผลเสียต่อร่างกายมากเลยค่ะ หากนอนหลับไม่เพียงพอจะส่งผลให้ง่วงระหว่างวัน หลงลืมง่าย ความสามารถในการคิดการตัดสินใจแย่ลงค่ะ ภูมิคุ้มกันลดลง และส่งผลกระทบไปถึงระบบฮอร์โมนอีกด้วยค่ะ การหลั่งฮอร์โมนหิวหรือเกอรินเนี่ยจะถูกหลั่งเพิ่มมากขึ้น ฮอร์โมนอิ่มหรือว่าเลปตินจะหลั่งลดลงนะคะ ส่งผลให้เรารับประทานอาหารเพิ่มมากขึ้น เพิ่มต่อภาวะดื้ออินซูลิน เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วน โรคเบาหวาน แล้วก็โรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้โกรทฮอร์โมนยังหลั่งลดลง ทำให้แก่ก่อนวัยได้อีกด้วยค่ะ
โอ้แค่นอนไม่พอนี่ส่งผลเสียไปโรคหัวใจเลยนะครับคุณหมอแล้วถ้าเรานอนมากกว่า9ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหมครับคุณหมอ
หากนอนหลับมากกว่า 9 ชั่วโมงเป็นบางวันนะคะ ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะ แต่ว่าถ้าเรานอนหลับนานเกินไปเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะคะ จะส่งผลให้เราใช้ชีวิตบนเตียงนอนมากเกินไปค่ะ เพิ่มพฤติกรรมเนือยนิ่ง เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงได้ แล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคทางสุขภาพจิต เช่นโรคซึมเศร้าได้อีกด้วยค่ะ
ในกรณีที่เราคิดว่าเรานอนเวลาพอแล้วเช่นเรานอน 7-9 ชั่วโมงแต่บางครั้งเนี่ยเรายังตื่นมารู้สึกว่าเราไม่สดชื่นเลยอ่ะ
อาจเกิดจากการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ควรจะตรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นค่ะ ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยพบได้เมื่ออายุมากขึ้น ภาวะน้ำหนักตัวเกินค่ะ โครงสร้างใบหน้าหรือว่าช่องคอหอยที่ผิดปกตินะคะ และการหายใจทางจมูกไม่โล่งขณะนอนหลับค่ะ
ถ้ากลางคืนเรานอนไม่พอจริงๆครับแล้วกลางวันเรารู้สึกง่วงนอนเนี่ยเราสามารถมางีบช่วงกลางวันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สามารถงีบหลับในช่วงกลางวันได้ไม่เกิน 30 นาทีนะคะ และไม่ควรจะงีบหลับหลังจากบ่าย 3ค่ะ เพราะจะทำให้ความง่วงสะสมลดลง และส่งผลให้คืนนั้นไม่ง่วงนอนค่ะ
คุณหมอครับเราจะทำยังไงครับให้เรามีการนอนที่ดีครับที่เราจะได้เข้านอนแล้วเรานอนได้เร็วแล้วเราไม่ต้องตื่นมากลางดึกอะครับคุณหมอ
สุขภาวะการนอนหลับที่ดีนะคะ ก็เริ่มจากว่าควรจะเข้านอนและตื่นนอนเวลาใกล้เคียงกันเป็นประจำทุกวันนะคะ ควรรับแสงแดดในช่วงเช้าค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงแสงจ้าในช่วงเย็นนะคะ ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ว่าไม่ควรจะออกกำลังกายในช่วง 2-4 ชั่วโมงก่อนนอนค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน หลังจากบ่าย 2 โมงค่ะ หากดื่มหลังจากบ่าย 2เนี่ยร่างกายไม่สามารถขับคาเฟอีนออกได้ทัน จะส่งผลให้การนอนหลับในคืนนั้นมีปัญหาได้ค่ะ ไม่ควรรับประทานอาหารมื้อใหญ่ 2-4 ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ เพราะอาจเกิดกรดไหลย้อนได้ ควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนอย่างน้อย 4 ชั่วโมงค่ะ แอลกอฮอล์อาจทำให้เคลิ้มหลับได้ง่าย แต่ส่งผลต่อระยะการนอนหลับ ทำให้ระยะหลับตื้นเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ระยะหลับลึกน้อยลง ควรจะสร้างบรรยากาศในห้องนอนให้เหมาะสมสำหรับการนอนหลับ อุณหภูมิที่เหมาะสมประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส จะทำให้หลับได้ดี ห้องนอนควรจะมืดสนิทนะคะ ไม่มีแสงรบกวน โดยแสงสีฟ้าจากหลอดไฟ LED หรือหลอดฟลูออเรสเซนซ์จะมีผลต่อการสร้างและการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินค่ะ ทำให้หลับได้ยากขึ้นในคืนนั้นๆ และสุดท้ายนะคะ ห้องนอนควรจะเงียบสนิท ไม่มีเสียงรบกวนค่ะ
ในคนที่ทำงานกะกลางคืนเขาควรจะต้องทำยังไงครับถึงจะมีการนอนที่ดีครับคุณหมอ
การทำงานเป็นกะนะคะ อาจทำให้ปริมาณการหลั่งของโกรทฮอร์โมนเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับการนอนหลับตามปกติค่ะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ลดลงมากจนกระทั่งเป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยทั่วไปสุขภาวะการนอนหลับที่ดีประมาณ 7-9 ชั่วโมงต่อวันก็เพียงพอแล้วค่ะ
อาหารเสริมหรือยาที่ช่วยในการนอนที่เห็นแพร่หลายตามโซเชียลเนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
อาหารที่มีส่วนประกอบของกรดอะมิโนชนิดทริปโตเฟนค่ะ ทำให้ผ่อนคลายแล้วก็กระตุ้นการนอนหลับได้ค่ะ สำหรับอาหารที่มีอุดมไปด้วยเมลาโทนินนะคะ มีผลทำให้ง่วงนอนแล้วก็เข้านอนได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากนี้จะมีอาหารที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุแมกนีเซียม แมกนีเซียมเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อคลายค่ะ เสริมการนอนหลับได้ดี นอกจากนี้การดื่มชาคาโมไมล์อุ่นๆก่อนนอนทำให้ผ่อนคลายมากขึ้น นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อาหารเสริมหลายอย่างเลยนะครับที่จะช่วยให้เรานอนได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เรามีการนอนที่ดีนะครับเราจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่เช้าแล้วก็วางแผนจนถึงก่อนนอนเลยถ้าใครมีปัญหาเรื่องการนอนนอนไม่หลับเนี่ยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอแป้งคุณหมอแป้งมีช่องทางยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลศิครินทร์นะคะ ในวันอังคารถึงวันเสาร์นะคะ ช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอแป้งมากนะครับที่มาให้ความรู้กับรายการของเรานะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเรานะครับและพบกับรายการ Sikarin Health Talk ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ